กินมะขามเทศอร่อย ช่วงนี้มะนาวแพง ก็มะขามเปียกสิคะ นี่ ฝีมือพ่อกับแม่แล้วก็พี่ชาย พี่ชายสอย แม่แกะเม็ด พ่อเลียงค่ะ ดูสิ ดูฝักสิคะ สวยมากสะอาดมาก
ใหญ่มาก
เปรี้ยวมาก ถ้าไม่เปรี้ยวคืนเงินนะคะ เจอกันวันที่ 22 ถึง 28 ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ สิ้นเดือนนี้ เจอกัน นี่ที่ศูนย์บูธของไฮแดดเดียว งวดนี้เราได้บูธอยู่หน้า ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตบูธที่ 98 ไปเลยนะคะ ไปอุดหนุนกันนะคะสินค้าไฮแดดเดียว
ฝักใหญ่มากทั้งใหญ่ทั้งยาวฮะ
ใหญ่จริงๆ ของฝากจากคุ้มทองคำ โอ๊ย ฉันจะขายของ โอ๊ย กูระเบื่อกับศิลปิน โอ๊ย ไลฟ์อยู่นั่นแหละ นี่อะไรอ่ะ ได้เพชรได้ดอกกุหลาบ
ได้กุหลาบเขาได้กุหลาบ
โอ๊ย ไลฟ์ 2 ชั่วโมง
อย่านะ
ได้174 บาท แต่โทรไป เขาติดต่องาน จะให้รีวิวสินค้า เป็นแสนไม่รับโทรศัพท์ดู ดูดูดู นี่ถ้าขึ้นเวทีนะ ร้อง3เพลง เลิกแล้วเหนื่อย เสียงหมด นี่ร้องมาประมาณ100 กว่าเพลงแล้วเนี่ย ดู โอ้
เป็นดีเจด้วยนะ
เหนื่อยกับศิลปิน
เขาเป็นดีเจด้วย
อ๋อเหรอ
เออ
ดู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 
เขาเปิดเพลง
โอ้โห
inner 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 inner
สุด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 
inner inner
สุดสุด ฉันละเหนื่อยกับศิลปินดูสิ
inner มาเต็มเลยนะ
งานเป็นแสนไม่รับ
ไม่ว่าง
ไม่รับสายอ่ะ โทรไปอ่ะ นี่เล่นติ๊กต็อก174 บาท 2 ชั่วโมง ร้องเป็น200 กว่าเพลงแล้วเนี่ย โอ้ยฉันจะเหนื่อย โอ้ยคือจะขายมะขามก็เสียง
เขาขอหัวใจขอหัวใจแม่ขอหัวใจ
ขอหัวใจอีก โอ้ค่ะ
เจ๊ขอเพลงไว้หน่อยแล้ว พวกเราแพ็คของเย็นจะกี่ทุ่มมะ5 ทุ่ม
นี่5 ทุ่มแล้วเนี่ย ลูกพี่เล่นติ๊กต็อก จะบ้าตาย
อ่ะฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อยอุ้ย inner เออ
โทรศัพท์ก็ไม่รับ
ไม่ว่างอะไรอยู่
พอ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 
นี่นะคะมะขามเปรี้ยวมากค่ะ ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยนะคะฝักอ่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่คิดเงิน
พิสูจน์มาแล้วค่ะ
เจอกันเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
พิสูจน์มาแล้วว่าเปรี้ยวจริงนะคะ